เอาละฮะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับนะซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิว ชุดศิษย์ขั้นสูงในตัว ของตัวผู้หญิงนั่นแหละนะครับนะ ไปดูกันเลย ทีมเรามี3ด้วย จะเป็นการรีวิวชุดที่หนักไปหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ เรียบร้อยน่าจะตาย เรียบร้อย
First blood.
บางทีก็แบบ ต่อให้ก่อนก็ได้ ไม่เนี่ยเพื่อนมึงโคบไม่ไปหรอก เฮ้ย
Double kill.
จอแม่งหมุนไม่ไปอีกแล้วอะไรวะ เอาใหม่เอาใหม่ทุกคน มาดูชุดกันก่อนนะครับ ก็ ดีไซน์ เขาก็ออกแบบมาดีแหละแต่แบบ มันเหมือนจะซ้ำกับอันไหนอันหนึ่งหรือเปล่า เออช่างมันเถอะ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วนะผมก็มารีวิวเฉยแล้วก็จะเปลี่ยนละใส่แค่คลิปนี้คลิปเดียวแค่นั้นแหละ น็อกไป มึงจะกระโดดทำไม
First blood.
ลงมาทำไมลงมาตาย
Double kill. Triple kill.
ผมว่ามันต้องมีตัวขึ้นมาแน่เลย รู้ตัวไว้ก่อนดีที่สุด นั่นไง เอามาหน่อยเพื่อน สวย ได้ตึงเลยนะช็อตนี้ โอเค เอาคืนมาได้ฮะ ไม่โผล่เลยอะฝั่งเขาไม่โผล่เลยนะ เจ็บแล้วหนึ่ง อย่างนี้ต้องดัน เข้าเลยเพื่อน มาดิ โอ้มันตั้งไอ้วอลสองลูกติดกันเลยเหรอ
First blood.
อ๋อ ตั้งตรงนู้นไปแล้ว สงสัยมันตั้งไม่ติด
Double kill.
ฮะ โอ้ยเหี้ยตัวนี้อยู่นี่นี่ไง โอ้โห อย่างนี้มันก็โดนยิงตายอะดิ นั่นไง
Double kill.
เอาเวกเตอร์ไปชาร์จมันก็จบแล้วน่ะ ดู
Triple kill.
โอ้ยหนอ จักสิเฮ็ดจั่งใด เฮ้ย จะว่ามันโง่ได้ไหมเนี่ยทุกคน โอ้โห เล่นแบบนี้ เล่นคนเดียวยังจะดีกว่าอีกคนดู ดู มันสองตัวทำอะไรบ้างนั่นนะ damage 400กับ700นั่นนะ เอาจริงๆถ้าแบบจังหวะมันได้มุมมันได้ผมคนเดียวก็ไหวแล้ว เอาตัวหลุดก่อนเลย
First blood. Double kill.
ออกสองอย่างนี้ เคลียร์ระเบิดมา มาดิ คิดว่าเก่งก็มาครับ ดันมาเลย เอาดิ โผล่มาอีก โผล่มา โผล่มา
Kill.
โผล่มาดิ แค่นั้นนะ มีอะไรเยอะหรอก มันก็ไม่มีใครเอาอยู่แล้วนี่หว่า กระสุนอันนี้ พูดเหมือนจะแทงใจตัวเอง ไม่มีใครเอา โธ่ อะไรครับเนี่ยคนดู จะเป็นการรีวิวชุดที่แบบ ตึงไปหรือเปล่า เอาดิ เหลือมันคนเดียวอะ
First blood. Double kill.
ไหวหรือเปล่า
Ace!
ตั้งไอ้วอเกือบไม่ติดสภาพ ผมว่าแล้ว มันต้องมีคนออกแน่นอน ไม่เป็นไร ผมคนเดียวก็ไหว
First blood.
มาดิ ขอเต้นใส่หน่อยละกัน มาทำตึงใส่เราเหรอ ขอหน่อยนะครับทุกคน
Double kill.
อ่ะก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับการรีวิวชุดตัวผู้หญิงนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ